สวัสดีครับผม กับวันอาทิตย์ครับ มากับไอ้ดำสายวิ่งสิบโลนะครับ จะพามาชมบรรยากาศ ริมเขา แล้วก็ ธรรมชาตินะครับผม ครับ ฝายน้ำล้น โอ้ย ชัว เดินเล่น ชิวชิว เสียงนก ครับไอ้ดำสายวิ่งสิบโลเดินนำหน้าไปแล้วนะครับ มากับเฮ้ย ลุงตู่ไม่ใช่ลุงออสก็มานะครับ แต่ปอนพาเดินอย่างนี้อีกแล้วทางมีไม่เดิน เดี๋ยวบุกก็คว่ำอีก เอา ไปได้เปล่า ครับ ติดตามชีวิตคุณหนูครับคุณหนูบุ๊กครับ ไปไม่ได้แล้วครับ ติดเถาวัลย์ มา เดินเขา ตั้งแคมป์ต้มมาม่าแล้วก็กลับ จะมีลานอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ กองกำลังพิเศษครับมาแล้ว ไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้นี่จะขึ้นไปตรงไหนอีก
จะไปไหนกันวะเนี่ยเนี่ยว่างโล่งๆเนี่ย
หาหาแหล่งน้ำหาแหล่งน้ำ พี่ออสใส่รองเท้าธรรมดามากก็ได้ <laughs> โอ้ อ้าวบุ๊ก เอาน้ำมาหรือเปล่า โรงงานเข้าอีก น้ำไม่มีนะครับ น้ำแห้ง ไปเรื่อยๆนะครับโอ้ ก้อนหิน สวยสวยสวย โอ้ยดำไม่รอเลย วันนี้มีหมามาสองตัวครับ ไอ้ดำไอ้ฟาง แล้วก็ผู้นำทางอีกห้าคน ดำดำนี่ก่อนดำ ดำ โอ้ดำไม่ทักทายเลย ลุ้นว่าจะเจอน้ำไหมครับแหล่งน้ำ เจอจนได้ครับ แหล่งน้ำนะครับ เนี่ย อ้าวตะปอน ขึ้นไปอีกเหรอ
มีน้ำแล้วมันยังไม่พอ
เราไปดูเราก็เดินมามาทำกินข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหมครับเหนื่อยครับ ธรรมชาติธรรมชาติ
นี่ผมเอากาแฟมาถ่ายนะเนี่ย เขาไม่จ่ายค่าพรีเซนเตอร์ด้วยนะ
อ๋อข้างบนมีน้ำ ต้นหน่อไม้ครับ มีต้นหน่อไม้ มีปลาหน่อไม้ เดี๋ยวผมเจอหน่อไม้จะให้ดูนะครับ ตรงนี้ละมั้ง ธรรมชาติธรรมชาติ เสียงน้ำไหล นะครับ ดำเลยก่อนไปดำ ทำไหม ครับไอ้ดำมาทักทายแฟนเพจครับ นายเหนื่อยไหม เดี๋ยวก่อน ไปไปไป ไป สายน้ำ ตามสายน้ำไปครับ เถาวัลย์ โอ้
วิ่งมา ไม่กาแฟ อุ้ยความเหมาะขนาด
เจอแล้วครับที่พัก ถึงที่หมายแล้วครับ
ยัง
นี่ครับ
ต่อไป
ต้นไม้อลังการครับ โอ้
ยูทูบเบอร์ นั่นลาวที่ไหนมันไป ลาวหวานหน่อไม้นะ
เล่นน้ำเลยนะครับ บางร้อนเหรอ โหยุงเยอะ
ไปได้ยัง ยังไม่พออีกเหรอ ยัง
มันเป็นปอดไอ้นี่นี่
นี่เพิ่งจะสองร้อยเมตร
เขียด ไข่เขียดนะพี่แกงนี่
หืม เหรอ
เขียปาด
เออเนี่ยจะเป็นไข่เขียด
แต่มันยังไม่ปาดนะมันแค่จับปาด
มันแค่จะปาดนะ มันไม่ปาด
อืมน้ำใส
ไปข้างบนอีกหน่อยนี้
ไปอีกเหรอ
ไปดิ เร็วๆไป
ไปทางไหนอ่ะ สำรวจ เดินเล่น ธรรมชาติ โอ้ย ป่าเขา ภูลำเนา อ๊บ
น้ำมันรอดไปไงวะ
มาแล้วครับ นักปีนเขาครับ ฟัง
โอ้ไม่มีน้ำเลย
ต้องลงล่าง ปกติเจ้าที่จะเดินมานะครับ ป่านี่ แต่ชาวบ้านก็เดินมาเที่ยวได้ครับ
วางน้ำบ่
ส่วนมากจะเป็นไม้ยืนต้น แล้วก็ มีต้นไผ่หน่อไม้
ฟังเสียงน้ำวิ่งก่อน
ตอนนี้ทีมงานเริ่มหิวน้ำแล้วนะครับ เดินประมาณสามร้อยเมตรทีมงานเลยหิวน้ำ
บ้าคนนึงเลย
ครับนี่คือฟังว่าจะมีอะไรมาหรือเปล่าครับ
เอาเสียงม้านะ
ครับ เอาหูแปะหินครับ ถามบางคนก็จะกลับได้ไหมเขาบอกว่าก็กลับได้เลยครับ ไม่มีหน่อไม้จะกินอะไรดีวันนี้ ครับ จบที่ต้นไม้ใหญ่ครับผม ครับ
อย่างนี้นะจำไม่เจอ
ต้นนี้ใหญ่มากครับ ขอบคุณมากครับผม